สงกรานต์มา ถึงตอนนี้รัฐบาลแพทองธารชินวัตร
อืม
ถึงเวลาต้องพิจารณาปรับคณะรัฐมนตรีแล้ว
ปรับต้องปรับเลยเหรอ
ต้องปรับไฟบังคับ
ไม่มี ไม่มีทางเลือกเลยเหรอ
นี่
อันนี้คือทางรอดใช่ไหม
เป็นทางรอด
<laughs> ทางรอดเลย
เพราะอะไรครับถ้าไม่ปรับ กระบวนการทำงานของรัฐบาล นี่ทำงานมา
อืม
หกเจ็ด เดือนนะ
ครับ
งานไม่ออก ประชาชนไม่ต้องการการบริหารจัดการแบบไม่มีอนาคต
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
แบบไม่มีรูปแผนและยุทธศาสตร์ที่จะทำให้มองเห็นว่าโอกาสของประเทศไทยอยู่ตรงไหน
เออใช่ไหม
ที่ผ่านมาทำไม่ได้เลยเพราะติดขัด จากภูมิ ใจขวาง
ภูมิใจไทย ไอ้นั้นไอ้นั้นสโลแกนนักข่าวทำเนียบเขาว่าให้ตอนสิ้นปีภูมิใจไทย
เออ ใช่ และคุณเห็นไหมตอนนี้แนวทางกระบวนการทำงาน
อืม
ผ่านการประลองกำลังกันระหว่างพรรคอันดับหนึ่งคือเพื่อไทย
ครับ
ที่เป็นแกนนำกับพรรคอันดับสองคือภูมิใจไทยหนักหน่วงที่สุด
หนักหน่วงสุดนะ
อืม
โจทย์นี้โจทย์แรกเลยที่ต้องแก้
อืม
ปลดล็อกก่อนให้ได้
ครับ
ว่าความขัดแย้งของสองพรรคร่วม แกนหลักเลยนะพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองในรัฐบาลเนี่ย
อืม
มีความขัดแย้งกันเนี่ยเดินต่อลำบากฮะถ้าไม่เคลียร์นะไม่บูรณาการไม่เล่นดนตรีในโน้ตเดียวกันเนี่ย เพลงไม่เพราะฮะ
อ่ะ ถามว่าทำไม
ครับ
นโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อน Entertainment Complex เสนอโดยครม.
ถูกต้อง
เข้าไปสู่ขับเคลื่อนบรรจุเข้าสภา เลขาธิการพรรคที่เป็นพรรคอันดับสอง
อ่า
ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านบอกได้เลย
โอ้
เรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้ว
ไม่ธรรมดาแต่ว่าก่อนที่เลขาธิการพรรค
อืม
จะพูดในคิวในวาระที่ไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ยเพราะวันนั้นเป็นกระทู้เรื่องของเศรษฐกิจโลกเกี่ยวข้องกับมาตรการทรัมป์
อ่า อืม
มันเกี่ยวอะไรกับ Entertainment Complex
ก่อนปิดสภา
ก่อนปิดสภาแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องนั้นน่ะตอนเช้าอ่ะ
เออ
พี่โอเห็นไหมก่อนหน้านั้นสวสายน้ำเงินรถด่วนขบวนสุดท้ายอ่ะ
อ่า
เขาออกมาขย่มก่อนมันเหมือนกับเล่นแบบคนละคนละ
คนละหมัด
คนละหมัด
แต่เป็นเพลงเดียวกัน
เป็นเพลงเดียวกันสวน้ำเงินออกมาก่อน
อืม
ขู่เลยถ้าสสคนไหนรับหลักการ จะยื่นสอบจริยธรรม
อ่า
เอาละสิหน้าที่สวไหมล่ะเขายังหน้าที่สวคือพิจารณากฎหมายคำถามคือกฎหมายถึงท่านหรือยังครับ
เห็นไหมล่ะ อ่า ยังเขาแห่ขันหมากกันมา
ยังไม่ถึงท่าน เขาแห่เขาแห่เฮ้ยห้ามแต่งห้ามแต่งคุณห้ามแต่งเขายังไม่คุณคุณมีหน้าที่ในการพิจารณาให้กฎหมายเข้าดิตอนนี้เป็นเรื่องของสส
เขาแห่ขันหมากกันมา เห็นไหมล่ะ
เออคุณมาขู่เขาทำไมอะ
อ้าวตอนนี้กระเซ็นกระสายรับรู้กันเป็นการทั่วไป
ครับ
ว่าไฟบังคับที่เป็นทางรอดของนายกแพทองธาร
ทางรอดนะ
ต้องปรับครม.
เวลาจัดตั้งรัฐบาลพรรคแกนนำเนี่ย
อืม
เขาจะ เขาจะยึดอยู่สองกระทรวงหลัก
อืม
หนึ่งกระทรวงการคลัง
ครับ
อันนี้ ซี เอฟ โอ ต้องเป็นของพรรคของเป็นพรรคแกนนำ
อืมของประเทศ ของรัฐบาล
อันนี้เพื่อไทยได้ไปแล้ว
อืม
แต่มหาไทยมันมีความจำเป็นมหาไทยอีกสองกระทรวงเนี้ยแต่ครั้งนี้การจัดตั้งรัฐบาลพิเศษเขาเรียกไอ้รัฐมนตรีอ้วนภูมิธรรมบอกรัฐบาลพิเศษใช่ไหม
อืม ในสถานการณ์พิเศษ
พิเศษเนี่ยเลยต้องยอมเพื่อให้ข้ามขั้วสำเร็จเนี่ยเลยยอมเอามหาไทยเนี่ยให้กับภูมิใจไทย
เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว
สมัย
สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ยกให้กับ
ยกให้กับพ่อของคุณอนุทิน
ภูมิใจไทยเหมือนกันนั่นแหละ
ลุงจิ้น
ลุงจิ้น
ชวรัตน์ชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ตอนนั้นตอนนั้น รัฐมนตรีศักดิ์สยามเป็น
เป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีนะเลขาใช่ไหม แล้วมีเรื่องอะไรตาม
นี่เกิดขึ้นมารอบนึงแล้ว
เพราะนั้น เมื่อถึงวันหนึ่งผ่านมาสองปีเพื่อไทยเขาเห็นว่าอันนี้กลไกสำคัญที่การกำหนดชี้ชะตาเตรียมสำหรับการเลือกตั้งเขาก็อยากได้ได้ตรงนี้บุคคลที่จะวางไปนั่งมหาไทยนั้นก็คือรัฐมนตรีอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย
อืม อืม อืม
ต้องมูฟจากกลาโหมมานั่งมหาไทย
อืม
คำถาม ถ้า ยึดมหาไทยกลับมาที่เพื่อไทย จะเอาอะไรไปแลก นั่นน่ะสิเอาอะไรไปแลกล่ะ
เอางี้นะ ถ้าปรับครม.ผ่านกระบวนการแลกกระทรวงคือการเจรจา
อ่า
และถ้าเจรจาแบบนี้ <laughs> ต้องพ่วงเงื่อนไขท่านเอากระทรวงใดไปอย่างนี้แต่ห้ามเปรี้ยว
เอาอ้ามเปรี้ยวด้วย
นี่หนึ่งนะสองถ้าเอาพรรคกระทรวงคมนาคมไปคุณเชื่อผมเถอะ คุณสุริยะเขามีฤทธิ์มีเดช
เขาต้องบอกว่า
พรรคเพื่อไทยไม่ยอม
มีกูรูด้านการเมืองระดับบิ๊กท่านหนึ่งบอกว่า
อืม
ลองประเมินซิ ในรัฐบาลกระทรวงต่างๆ
อืม
กระทรวงไหนที่ข้าราชการกับ นักการเมืองเนี่ยทำงานเป็นเนื้อเดียวมากสุดที่ถามวันนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยข้าราชการเนี่ยอยู่ในรัศมีเงาของ รัฐบาลสามปอมายาวนาน
อืม
เวลาจะทำอะไรแต่เนี่ยเขามีแบบแบบ conservative จัดๆอ่ะ
อืม
ใครรัฐบาลไหนที่คิดนอกกรอบเนี่ยถูกตั้งคำถามไม่กล้าเคลื่อน
อืม
แล้วก็เหมือนเกียร์ว่างไปแต่มาถึงตอนนี้ก็บอกมีไม่กี่กระทรวงนะที่ก็บอก นักการเมืองกับข้าราชการทำงานเป็นคล่องมากหนึ่งในนั้นคือคมนาคม
อืม อ่า
ไม่รู้เพราะอะไร
เอาเขาเขาเป็นวิศวกร
<laughs> แต่ก็บอกว่าด้านหนึ่งคือข้าราชการเขามั่นใจว่าไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนรัฐบาลแค่ไหนเนี่ยคุณสุริยะเนี่ยแนวโน้มไม่ไปไหนแน่นอนเพราะอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ อยู่ ชอบ
ไม่มีทางที่ซันนี่จะยอมคมนาคมให้กับภูมิใจไทย
เอา คือตอนนี้นายกรัฐมนตรีมีทางเลือกอยู่แค่สามทางเลือก หนึ่งไม่ปรับตามที่ท่านบอกและยืนยัน
ครับ
สองคือปรับและเปลี่ยนกระทรวง
โอ้โห
ของแต่ละพรรค
เปลี่ยนเลยนะ
อำนาจอยู่ที่ท่าน เปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้แต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเนี่ยไอเนี้ยต้องชั่งน้ำหนัก
อำนาจอยู่ที่ท่าน อืม ถ้าเปลี่ยนแล้วเขาออกก็ดึงพรรคใหม่เข้าไป
พรรคลุง
อ่า ถ้าทำไม่ได้ปรับภายในพรรคของตัวเอง
ทำแค่นั้นเหรอ
ทำแค่นั้นอะ
แต่ปรับแน่แต่ปรับยังไง
ปรับแน่ปรับสามทางนี้แหละ
แต่โจทย์แต่โจทย์การเอากระทรวงมหาดไทยกลับมาอยู่กับเพื่อไทยเป็นโจทย์แรกๆโจทย์แรกของการปรับครม.
อืม โอ้ตั้งตั้งแต่ต้นเลย
บทแรกณวันนี้เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้น
พี่วีจำได้ไหมเนี่ย
จำจำไม่ได้
ไอ้พี่วีเนี่ยผม นะครับพี่ช้างเนี่ยคุยกับรัฐมนตรีภูมิธรรม
ครับ
ตั้งแต่ตอนอยู่กระทรวงพาณิชย์ อนุทิน บอกตลอดว่าโหยเหนื่อยงานหนักมาก ท่านภูมิธรรมว่าไง
ก็เอากระทรวงเอาเปลี่ยนกระทรวงดิ
เขาเห็นไหมไอ้นี่ตอนเป็นพาณิชย์
เออ
พอมาเป็นกลาโหมรัฐมนตรีอนุทินก็บอกว่างานหนักมากเหนื่อยมาก
เออ
ท่านภูมิธรรมพูดเหมือนเดิม เปลี่ยนกระทรวงกันไหม
แต่กระทรวงมหาดไทยก็ด้านหนึ่งก็งานก็ไม่ออกมาเด่นชัด
ใช่
หลายๆนโยบายยังไม่ออกเรื่องการแก้หนี้เรื่องยาเสพติดที่เป็นแกนหลักธงหลักเรื่องของพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ย
ไม่ออก ไม่ออก
ขึ้นไม่ขึ้นบนดินเอาไว้ชัดเจนเนี่ยไม่ออกนะ
นี่ ที่ไม่ออกเขาบอกว่ามันมีท่อตัน
ต่อตัน
ท่อมันตัน
เพราะฉะนั้นปรับครม.เชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมแต่รูปธรรมจะเป็นยังไงกระทรวงมหาดไทยเพื่อไทยจะยึดคืนมาอยู่ในเงาในอานัตของตัวเองได้หรือไม่ถ้าเอากระทรวงมหาดไทยกลับมาแลกกระทรวงอื่น
อืม
ภูมิใจไทยจะถอนจากรัฐบาลหรือไม่อันนี้ถือว่าเป็น
อ่า
คำถามและที่ต้องรอคำตอบอีกหลายเรื่องจากการปรับครม.ที่จะเกิดขึ้น
พี่วีในภูในเพื่อไทยเองเขาก็พูดกัน
เออ
นี่สงกรานต์เนี่ยผมได้ยินเรื่องนี้เต็มหูสองหู
ครับ
สองวัน ในเพื่อไทยเองก็มีคลื่นใต้น้ำเพื่อปรับเปลี่ยน
อ่า
ตอนนี้นะ ท่านรัฐมนตรีเดือนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
เขาบอกว่าพรรคให้ความสำคัญในกระบวนการทำงานต้องไปเปลี่ยนกระทรวงเพื่อให้ทำงานกระฉับกระเฉงขึ้น
อ่าเพราะฉะนั้น
อันนี้คนหนึ่งนะ
ครับ
รัฐมนตรีพิชัยนริพทะพันธ์
ครับ
ตอนนี้ในสสในพรรคไม่เอาเลย
อ่าพาณิชย์
รัฐมนตรีพาณิชย์คงต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีมาลิศเสงี่ยมพงศ์
ไปอเมริกายังไม่ได้เลย
ถ้าเจรจาความเมืองไม่ได้ไปไหนไม่ได้เปลี่ยนเถอะครับ
เออ
เห็นไหมเขาพูดกันเองสามตอนนี้รัฐมนตรีสสกทมหนึ่งเดียวตอนนี้เข้าไปทำงานแล้วกลายเป็นมทสี่ที่ทำงาน
เออ ถูกกลืนไปตอนนี้ถูกกลืนถูกกลืนไปกับภูมิใจไทยแล้ว
ถูกกลืน ใช่
อ่า
ถูกกลืนไปกับภูมิใจไทยแล้วจะดึงกลับมายังไง
เออ
เห็นไหมเขาพูดกันแบบแบบนี้
โอ้นี่มันถือว่าเป็นเป็นโจทย์ใหญ่ๆนะโจทย์ใหญ่สุดคือเรื่องของการยึดกระทรวงมหาดไทยโจทย์ใหญ่ต่อไปการจัดทัพของเพื่อไทยเองที่หลายกระทรวงเนี่ยไม่
เออ อืม
active ต้องการที่จะปรับขยับกระชับอำนาจมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จับตาการปรับครม.
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ